ประภัสสร ซารินค่ะ ตำแหน่งผู้สอนภาษาอินโดนีเซียประจำบริษัทปตท.กรีนเอเนจีประเทศไทยจำกัดค่ะ แรกเลยนะคะที่ ได้รับคำสั่งนะคะจากท่านผู้บริหารว่าจะต้องสอนภาษาอินโดนีเซียในปีนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าประหม่าเนื่องจากดิฉันเนี่ย ขาดไม่ได้ สอนมา เป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะก็เริ่มกังวลว่าเราจะทำยังไงแล้วก็จะทำปฏิบัติหน้าที่ได้ดีแค่ไหนเป็นผู้ถ่ายทอดนะคะให้กับเพื่อนร่วมงานในบริษัทที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ที่อินโดนีเซียได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ในเวลาอันใกล้นะคะซึ่งดิฉันมีเวลาอันใกล้มีเวลาสั้นนะคะที่ต้องเตรียมตัว ก็ได้ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปในเว็บไซต์ก็ไปเจอชื่อของสถาบันเนี้ย Rich ก็คิดอยู่ว่า ในนั้นมันเขียนว่ารับเพียง5คนเท่านั้นนะคะ ก็เข้าไปปรึกษาท่านผู้บริหารว่าอยากจะขอเข้าไปอบรมนะคะที่สถาบันนี้ จะได้ไหมนะคะ ท่านผู้บริหารก็ถามมาว่าดีหรือเปล่าแน่ใจนะอ๋อหนูค่อนข้างมั่นใจนะคะจากข้อมูลที่อยู่ใน อินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์นะคะแล้วก็ได้โทรมาถามก็พี่วีนะคะก็ให้ข้อมูลนะคะให้พอสมควรกับดิฉันแล้วก็ ท่านอาจารย์นะคะก็สามารถที่จะตอบคำถามได้นะคะ ก็เลยรีบด่วนนะคะขออนุมัติแล้วก็มาที่นี่นะคะวันแรกที่เข้ามาอบรมนะคะรู้สึก กลัวนะคะบอกเลยว่ากลัวแล้วก็ประหม่ามากเลยว่าเราจะทำอะไรได้แค่ไหน ต้องมาถือไมโครโฟนไม่เคยถือไมโครโฟนมาก่อนเลยนะคะ แต่หลังจากนั้นดิฉันมีความรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ด้วยความเป็นกันเองนะคะของทีมงานของอาจารย์นะคะที่กรุณาให้ความเป็นกันเองนะคะแล้วก็ให้ความรู้นะคะเต็มที่นะคะไม่กักไม่เก็บนะคะและยังแถมบอกว่าจะให้เป็นที่ปรึกษาตลอดชีวิตด้วยอันนี้ดิฉันชอบมากเลย <laughs> นะคะขอบคุณนะคะสำหรับ3วันที่ผ่านมาและก็ต่อไปนะคะหวังว่า จะเป็นพี่นะคะเป็นโค้ชเป็นเพื่อนที่ดีได้นะคะสำหรับเรานะคะและก็มีอะไรนะคะให้ คิดว่าคงยังไงเราคงจะได้ติดต่อนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะขอบคุณริชขอบคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ